สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเครื่อง High Power Laser นะคะ หรือคลื่นแสงกำลังสูงนะคะ ตัวเครื่องนี้นะคะ หลักการทำงานคือสามารถกระตุ้นบริเวณเนื้อเยื่อชั้นลึกได้นะคะ โดยไปทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อให้เกิดการซ่อมแซมตัวเองนะคะ เร่งกระบวนการอักเสบ ลดอาการปวด แล้วก็สามารถคลายกล้ามเนื้อ หรือว่าลดอาการบวมช้ำได้ด้วยนะคะ ในหลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าเครื่องนี้เนี่ยอันตรายไหมนะคะ ถ้าเราใช้โดยนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญนะคะ เครื่องนี้ไม่มีอันตราย แล้วก็สามารถรักษาอาการได้ตรงจุด แล้วก็ใช้ระยะเวลาที่สั้นมากด้วยค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะจะเหมาะสมกับคนไข้ที่มีกลุ่มอาการดังนี้นะคะ หนึ่ง อาการปวดจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะ อาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตึง เช่น ปวดหลังล่างนะคะ มีอาการนิ้วล็อก ข้อเข่าเสื่อม เอ็นข้อไหล่อักเสบนะคะ หรือว่าเกิดจากการที่หมอนรองทับเส้นประสาทนะคะ ก็สามารถรักษาได้ค่ะ สองนะคะ สามารถกระตุ้นเพื่อลดอาการชาจากปลายประสาทอักเสบได้นะคะ ในกลุ่มที่มีภาวะปลายประสาทอักเสบ หรือว่าคนที่มีภาวะปลอกหุ้มเอ็นบริเวณนิ้วมือกดทับเส้นประสาท สามารถทำให้เราชานี้ก็สามารถรักษาได้เหมือนกันนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ การบาดเจ็บจากนักกีฬาหรือการเกิดอุบัติเหตุนะคะ เช่นมีแผลฟกช้ำนะคะ หรือมีอาการบวมการอักเสบบริเวณนั้นเราสามารถกระตุ้นเพื่อลดบวมแล้วก็ลดอาการช้ำได้ด้วย เพื่อให้อาการอักเสบเนี่ยผ่านไปเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการดังที่กล่าวข้างต้นนะคะ แล้วก็สนใจอยากจะใช้เครื่อง High Power Laser ในการรักษานะคะ สามารถเข้ามารักษากับเราได้ที่ Refreshy Clinic สาขาขอนแก่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ